สวัสดีครับ ผมนาย Victor วันนี้ได้พา 270 มาเปลี่ยนลูกหมาก ลูกหมากแตก รู้ได้ไงว่าลูกหมากแตกนี่พามาดูลูกหมากแตกครับ เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ ลูกหมากแตก เนี่ยครับเขาเรียกลูกหมาก
ช่อง หมากโตเยอะแยะ
เนี่ย
เดี๋ยวมันแตก
ลูกหมากแตก ช่างผู้ชำนาญงาน
ใส่ยี่ห้ออะไร
นี่ครับลูกหมากที่จะเอามาเปลี่ยนใหม่ นี่เขาเรียกลูกหมากนะครับ ใครที่หัดขับรถใหม่ก็ดูไว้ก็ได้ครับนี่คือลูกหมาก เนี่ยเขาเรียกลูกหมากลูกหมาก เนี่ย
มันข้ามหมาก
ข้ามหมาก เราจะรู้ได้ไงว่ามันแตก นี่เลยครับ เนี่ยจะเห็นว่ามันจะเห็นก้านเหล็ก เขาเรียกลูกหมากหรือว่าเรียกอะไรอีก
เรียกลูกหมากเข้าเนี่ย เรียกลูกหมากเข้า เนี่ย
ลูกหมาก ลูกหมากเข้าแหนบ
เปลี่ยนจากโตเนี่ย
12 มา
นี่มาใส่24เนี่ย
มา
หยิบไปนี่สอง
ใช้บล็อกกิ้งออก
ผู้ใด โอ้ย
เอาเลย
เป็นสุขกันแล้วแต่ละมื้อนี่
ระบบมากติ
มากที่
ฮะ
มากที่
เอาห้ามสับก้าน เดี๋ยวมันจะกินยาง ทั้งหมดมัน 12 ตัว การลูกหมาก 12 ตัว
ด้วย ลงโซเชียลว่า
โซเชียลว่า พามาดู อันนี้ 360 360 คันนี้เขาเปลี่ยนเบรกหน้า นี่กำลังจะใส่ดุมล้อหน้า นี่ดุมใหม่ นี่ อันนี้ 8 น็อต 36 รุ่นแรก 8 น็อต ไม่ใช่ 10 น็อต ครับนี่ อันเนี้ย 36 ตัวแรกเลยนะ 36 ตัวแรกกระจกเขาจะเป็นกระจกข้าง กระจกข้างประตู 36 ตัวแรกเลย
นั่นแหละบ่ลมขาด
นี่บ่
เออ นั่นแหละบ่ลมขาด 360
อ๋อ
ไปว่าตั้งไว้เลย
อ๋อ นี่ครับ หม้อลมคลัตช์ครับ หม้อลมคลัตช์ 360 ตัวล่างสุดจะเป็นแบบนี้ ติดกับ อันนี้เกียร์เขาอยู่นี่ หม้อลมคลัตช์ อีซูซุ 360 ตัวนี้เป็นลูกหมากใหม่ นี่ อ้าวหลุดออกเลย
เอา คือเอาออกล่ะมันจำได้บ่วะนี่
หลุดออกเลย
มันก็จำบ่ได้ตัวบาด
นี่แตกแล้ว
นะ
แตกแน่นอน ถ้าลูกหมากแตก รถมันก็จะวิ่งสาย วิ่งสายไปสายมา อันตรายถ้าเราไม่เปลี่ยน มันก็จะแพ้เพลาบุกี้มาก เราก็ต้องเปลี่ยน นี่ครับ ทั้งหมดก็12ลูก นี่ครับเอา ลูกเก่ามาดออก ตัดลูกเก่าออก ออกแล้ว นี่หลุดออกแล้ว ดูตอนเอาลูกหมาก ตัวใหม่ใส่ นี่ลูกหมากตัวใหม่นี่ดูใส่ แล้วเอานี่ใส่ทำไม อ๋อ ต้องวางให้ตรง
ใจเย็นๆ
มันมีสิทธิ์เบี้ยวได้ไหมช่าง
เดี๋ยวได้
ขนาดวัดสายตา
ทีนี้วัดด้วยสายตา
วัดด้วยสายตา ถ้าเบี้ยวก็เบี้ยวเลย นี่ครับอัดเข้าอัดเข้านะ ตรงว่า
ตรงไหมครับ
อันนี้ระบบทำด้วยมือล้วนๆครับ ไม่ใช่รออะไรนะรอแม่แรงขึ้น <laughs> แม่แรงต้องรอแม่แรงขึ้นครับ
ไม่แรงผมมันใจเย็น รอใจเย็น
แม่แรงขึ้นแล้ว นี่อัดเข้าเลยนะครับ เข้า เป๊ะ แล้วก็เอาออกตรงเป๊ะ นี่ นี่แหละครับ เปลี่ยนลูกหมากใหม่
ป่งเป่งๆ เลย
ครับ พามาดูเกียร์ ZF
โอ้ย
เกียร์ค้าง เกียร์ถอยมันค้าง เกิดจากอาการอะไร เรามาดูกันครับ
ตัวเอ็มเพิ่น นี่ เห็นบ่ ซูมนี่ เนี่ย
เอ้า เข้าสนิมว่ะ อันนี้ตัวหยังมัน
นี่มันสิเป็นอุปกรณ์อยู่นี่ นี่ตัวบังคับ ตาเลือกแกน มันจะสมาง กันมางแล้วไม่เห็นลาย ซุ่ม เห็นบ่ มันเริ่มเบิด
ม้างเบิ่งซื่อๆ บ่เปลี่ยนคือเก่าแล้ว
มันเบิด
ผู้ใดมันเสียฝึกมาแล้ว
เอ็มก็สึก
เนี่ย
พอสึกปุ๊บ ตัวนี้มันเฟิกเนี่ย
ไอ้ตัวนี้เป็นตัวหยังไง
เนี่ยแหละตัวเข้าเกียร์เนี่ย
ว่า
นี่ถอย ถอยกับหนึ่ง เอ้ย ถอยกับเกียร์พิเศษ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปักนี่นี่ก็เจ็ดแปด จักถืกบ่ถืกบ่วะ ไล่มึงซื้อ
ถืกไหม สร้างไงเนาะ
บ่ใหญ่ดอก พ่อโตอยู่
จักใหญ่บ่ใหญ่ละ 100 กว่าโลอ่ะ
สู้สึกหลายกว่า
สึกแฮงบ่
เห็นบ่คุณ เนี่ย เห็นบ่ เนี่ย สึกหลาย
ตัวเอ็ม ตัวเอ็ม
พูดนะ
สึกจนแหว่งหมดแล้ว
เครื่องรูดหมดแล้วเนาะ
แหว่ง
เอ็มหมด นั่นก็สึก
แหว่งหมดเลย
พูดนะ เห็นบ่
อ๋อ มันก็เลยเฮ็ดให้ค้าง
คันมันเข้าบ่เต็มที่ นี่ เอฟหมด ตัวนี้ก็หมด อาสวาเลย
อาสวาเลย
เปลี่ยนครับ ยกแผง
ยกแผง
ไม่ซ่อม
ใจแท้
ไม่ซ่อม ไม่ขี้เกียจซ่อม
เปลี่ยนอย่างเดียว
เปลี่ยนอย่างเดียว
อันนี้ก็ราคาเบาๆ เองครับ ตัวบนนี่ หมื่น ไม่ใช่ 10 ใบเทานิดๆ
<laughs> ตามความแรง
ตามความแรง
คนขับก็แรง
จิบไปเท่า แต่จะแตะข้างล่างนะข้างล่างนี้เยอะ <laughs> ซื้อปิกอัพได้คันหนึ่งเลยนะ
ใครก็ได้
ทุกวันนี้
สองคัน
สามคันหมด ไม่เท่าไรหรอก
แค่กล่องนี้เองนะ10 ใบเทาอ่ะ
จิ๊บจิ๊บ
แต่อย่าไปแตะข้างล่างชุดข้างล่าง เนี่ยครับสาเหตุ เกียร์ถอยปลดไม่ออกนะครับ เนี่ย เป็นที่ตัวนี้แหละครับ ถ้าใครเป็นอยู่ก็ที่ว่าปลดเกียร์ถอยไม่ออกก็นี่แหละครับสาเหตุก็ ไม่ต้องไม่ใช่สายเกียร์ ไม่ใช่ลูกหมาก เปลี่ยนตัวนี้เลยครับเนี่ย จบ
เนี่ย
เนี่ยครับถ้าถอดออกมาจะเป็นแบบนี้ อันนี้น้ำมันเกียร์หมดสภาพ นี่ อ๋อนี่ที่เราว่ากัน
รุ่นตรงล่างก่อนเลย อัดฉีดมาดีๆเด้อ อย่าให้สร้างเสื้อผ้าดำ
ล่างมาขาวตัวเลย
มันเป็นน้ำเชื่อมไปแล้ว
ผสมน้ำเลย
มันพอเปลี่ยนเลยนี่มัน
ผสมน้ำแล้ว มันหยดยางเป็นน้ำแล้ว
มันเป็น น้ำตาลเชื่อมไปแล้ว เป็นน้ำตาลเชื่อมไปแล้ว เปลี่ยนมาครับสิได้คิดเงินอีกครับ <laughs> เปลี่ยนมาครับสิได้คิดเงินเพิ่มอีกครับ ดูสภาพ
นี่ครับ โอ้ ขึ้นสนิมแล้ว
ไม่นี่แหละครับดูครับไม่ได้ค่อยได้ถ่ายแล้วมันเกียร์เนี่ย ดูเลย
โทษฐาน
เราไปเปลี่ยนทุกๆ 60,000 อันนี้3 ปีแล้วยังไม่เปลี่ยนเลย บอก เลย3 ปีแล้วมั้ง
นี่ ตรงนี้ขึ้นสนิมเลย นี่ครับที่เตะเกียร์ ฝาเกียร์ ZF ยี่ห้อ ฮีโน่กับอีซูเหมือนกัน แต่ใส่ไม่เหมือนกัน นี่ ติดที่ตรงนี้ นี่ยาว นี่สั้น ของอีซู นี่สั้น นี่ยาว นี่ครับ ใครไม่เคยเห็นก็ดู ฝาเกียร์ ZF ที่เราใส่กันเกียร์ ZF ZF ข้างในมันเป็นยังไง เอาแค่รื้อให้ดู